สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับแอดอีกแล้วนะครับกับคลิปแปลบรรยายสุดพิเศษจากผู้บรรยายชาวต่างชาติในเกมการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ผ่านมาครับ และสำหรับเกมนี้แอดต้องบอกเลยว่าถึงไม่ชนะแต่ก็ได้ใจไปเต็มๆนี่คือคำจำกัดความที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเกมนี้จริงๆครับเมื่ออันดับที่สิบแปดของโลกอย่างทีมสาวไทยของเรานะครับต้องเจอกับทีมอันดับท็อปสี่ของโลกอย่างญี่ปุ่นหลายคนอาจจะคิดว่าเกมอาจจะขาดลอยแต่เนี่ยไม่ใช่เลยครับสกอร์หรือคะแนนเนี่ยไล่บี้กันทุกแต้มเลยทุกจังหวะที่ทำให้หัวใจของคนไทยเต้นแรงสิ่งเหล่านี้คือบทพิสูจน์ว่าสู้สุดใจเนี่ยมันเป็นยังไงครับและในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปย้อนฟังว่าในเกมประวัติศาสตร์เกมนี้ผู้บรรยายชาวต่างชาติที่ได้ดูความทุ่มเทของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราแบบเต็มๆสองตาพวกเขาจะทึ่งในพลังนักกีฬาไทยขนาดไหนและพวกเขาจะบรรยายแต่ละลูกที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนี้ยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ เปิดมาบอลแรกครับเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายเขาชมการเซตของพรพรรณนะครับ แต่เขาก็มาชมทางท่านญี่ปุ่นนะครับที่มีการเสิร์ฟที่ดีเหมือนกันทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่านานามิเซกิเสิร์ฟดีอีกครั้งหนึ่งและนี่เป็นการเซตที่งดงามอะไรอย่างนี้ผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านั่นคือ chef's kiss นะคะ รับจังหวะบอลแรกที่บอลเข้ามือสุดๆและการเคลื่อนที่ของพรพรรณก็ต้องถอยออกจากตาข่าย สองสาม เก้า และเธอก็เหวี่ยงมันย้อนกลับไปบอลแทบจะลอยเหนือขอบตาข่ายมันต่ำและเร็วมากแต่ก็แม่นยำสุดๆทีนี้เรามาพูดถึงที่ผู้บรรยายผู้หญิงเขาใช้คำพูดเปรียบเปรยนะครับเขาใช้คำว่า chef's kiss นะครับ chef's แปลว่าหมากรุกนะครับแล้วก็ kiss ก็คือเหมือนเป็นการสัมผัสที่บางเบาแล้วก็แม่นยำอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูบริบทที่เขาใช้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย chef's kiss เนี่ยหมายถึงว่าการเซตที่ฉลาดแม่นยำ และก็บางเบาซึ่งพรพรรณเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยม จนลูกบอลน่ะแทบจะลอยเฉียดขอบตะข่ายไปอย่างพอดิบพอดี ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถบล็อกได้ทันครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่มีการโต้กลับไปกลับมา นานพอสมควรครับแต่ในจังหวะนั้นนะครับทางผู้บรรยายก็เลยบอกว่าและนี่ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของทีมไทยครับเป็นการเซตที่น่ารักอีกแล้วแล้วโอ้นี่คือเวทมนต์ของพรพรรณเขาใช้คำว่า magic ก็คือเวทมนต์ของทางพรพรรณเลยนะครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าแม้จะมาจากทิศทางที่ไม่ถูกต้องฉันหมายถึงว่าดูพรพรรณสิตอนที่เธอสัมผัสบอลน่ะกำลังจะเซตหัวไหล่ของเธอหันไปทางขวาของสนาม แต่เธอกลับเหวี่ยงบอลกลับไปทางด้านซ้ายโดยที่ไม่ได้มองเลยแม้แต่น้อย ตรงนี้เขาใช้คำว่า without even looking ก็คือโดยที่ไม่ได้มองเลยตรงนี้เป็นการเน้นย้ำว่าพรพรรณน่ะมีความแม่นยำสูงมากจนไม่จำเป็นต้องมองเป้าหมายที่จะเซตไปเลย ซึ่งก็สามารถเซตบอลไปให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ทำแต้มได้จากทางศศิภาพรนะครับแล้วก็ปิดจบด้วยการที่ทีมไทยมีการเต้นด้วยนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าเร็วและเฉียบขาดมากจากลูกตบของศศิภาพร และในจังหวะนั้นนะครับกล้องก็ตัดไปที่ตัวสำรองข้างสนามนะครับเขาก็เลยมาแซวตรงนี้ครับว่าใช่แล้วนั่นแหละคือท่าเต้นของพวกเธอทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาบอกว่ามันดีใช่ไหมล่ะครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมามาตอบตรงนี้ครับว่าฉันหมายถึงนี่แหละคือสิ่งที่พวกเขาทำพวกเขาไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเพื่อที่จะสนุกกับตัวเองพวกเขาคงจะอยากจะย้ำเตือนกับญี่ปุ่นว่าพวกเขานี่แหละเป็นทีมที่ดีมากๆ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ทำคะแนนจากศศิภาพรอีกแล้วนะครับและเขาก็ชมทั้งเกมรับบอลแรกแล้วแล้วก็การตบทำคะแนนของศศิภาพรครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าชัชชุออนน่ะรับบอลแรกได้อย่างสวยงามและมันก็สมควรแล้วแหละที่จะรุกทำแต้มจากเกมรับแบบนี้ได้อย่างสวยงาม และก็ได้จริงๆด้วยศศิภาพรตบหนักจากตำแหน่งหัวเสาด้านข้างเพื่อจู่โจม ทางด้านผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ต้องใช้เธอต้องใช้มุมการตบที่เฉียบคมเข้าสู้กับความเร็วของบอลที่กำลังพุ่งเข้ามาและฝั่งตรงข้ามก็มีบล็อกสองคนชิมามุระอยู่ตรงนั้นแต่เธออาจจะลอยตัวอยู่ห่างจากตาข่ายเล็กน้อยการที่ตัวบล็อกอยู่ห่างจากตาข่ายเล็กน้อยนี่เองที่จะกลายเป็นช่องโหว่หรือการเปิดมุมให้กับตัวตบอย่างศศิภาพรเข้าตบทำคะแนนลงไปได้อย่างสวยงาม ลูกต่อมาครับทางผู้บรรยายผู้ชายบอกว่าไอริมิยาเบะเสิร์ฟดีมากแต่ศศิภาพรอ่ะรับบอลแรกได้ยอดเยี่ยมและพิมพิชยาก็ทำแต้มรุกจากเกมรับได้อย่างสวยงาม และในจังหวะนั้นกล้องก็ได้ตัดไปที่ตัวสำรองที่อยู่ข้างสนามนะครับที่กำลังเต้นอยู่เพื่อเชียร์เพื่อนๆร่วมทีมนะครับผู้ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าใครจะไปต้องการเชียร์ลีดเดอร์ในเมื่อพวกเธอมีความได้เปรียบทางด้านจิตใจอยู่ รู้ไหมว่าฉันรักที่พวกเธอเชียร์เพื่อนร่วมทีมอย่างสุดเสียงแค่ไหนและฉันเองก็เล่นวอลเลย์บอลมาเยอะมากๆเลยบางครั้งคุณอาจจะเห็นเพื่อนร่วมทีมทำหน้าบูดบึ้งอยู่บนม้านั่งสำรองแต่คุณจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งนั้นกับทีมไทยแน่นอนและผู้บรรยายผู้ชายเขาก็เลยมาเสริมแล้วก็หัวเราะนิดหน่อยตรงนี้ครับว่าไม่มีทางอย่างแน่นอนครับคุณจะไม่มีทางได้เห็นหน้าบูดบึ้งของทีมไทยอย่างแน่นอนแอดขอพูดมุมนี้หน่อยหนึ่งนะครับอันนี้แอดมองว่าก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับที่แอดอยากจะให้ทุกคนน่ะได้เห็นหลายๆครั้งอ่ะเราอาจจะได้เคยได้ยินคำวิจารณ์ว่าแบบทำไมเกมเครียดขนาดนี้ยังเต้นยังยิ้มกันได้ดูไม่จริงจังเลย แต่สำหรับผู้บรรยายชาวต่างชาติแล้วอ่ะครับสิ่งนี้กลับกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ทีมไทยอ่ะแตกต่างนะครับพวกเขาไม่ได้มองว่ามันคือความไม่จริงจังนะแต่กลับแบบมองตรงนี้ว่ามันคือความได้เปรียบทางด้านจิตใจ และการสนับสนุนกันอย่างแท้จริงภายในทีม ซึ่งตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่าการที่นักกีฬายังยิ้มแล้วก็มีความสุขในเกมได้ แสดงให้เห็นถึงทีมที่มีสปิริตที่แข็งแกร่ง และตรงนี้ครับแอดก็มองว่ามันคือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกครับหลงรักในทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของพวกเราครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกไหลหลังที่สวยมากๆจากทางหัตถยานะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าพรพรรณเนี่ยเล่นลูกไหลหลังและมันก็ได้ผลครับ หัตถยาบำรุงสุข เธอเพิ่งลงมาจากม้านั่งสำรอง แต่ก็ยังคงอยู่ในสนามได้อย่างยอดเยี่ยม ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่ามันดูตลกมากๆเลยนะคะ ที่ได้ดูสองทีมนี้เล่นด้วยกัน ความหมายก็คือทีมไทยและก็ทีมญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เพราะปกติแล้วต่างฝ่ายต่างก็สร้างความหงุดหงิดให้กับคู่ต่อสู้ที่เจอ แต่ตอนเนี้ยฉันได้เห็นพวกเขาสร้างความหงุดหงิดให้กันและกันเองแล้วล่ะค่ะ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาเสริมความเหนียวตรงนี้ครับว่าคุณรู้ใช่ไหมครับว่ามีมีมสไปเดอร์แมนที่พวกเขาสองคนชี้หน้ากันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าใช่ค่ะพอทราบค่ะทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่านั่นแหละครับคือสองทีมเนี้ยในเรื่องของเกมรับอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับทางผู้บรรยายเขาใช้คำว่า Spider-Man เพราะว่าเขากำลังจะเปรียบเทียบว่าสองทีมเนี้ยมีเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆจนเหมือนกับ Spider-Man สองตัวที่กำลังแบบชี้หน้ากันเองเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเกมรับที่เก่งกาจและก็สร้างความลำบากให้กับคู่แข่งเหมือนๆกันครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายเขาน่าจะชอบการเซตของพรพรรณมากๆ แถมทัดดาวเนี่ยก็เป็นคนทำแต้มที่เด็ดขาดมากๆเหมือนกันเพราะว่าเข้าใจแผนซึ่งกันและกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายหลังจากที่ได้ชมทัดดาวตีลูกลงไปนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหเซตอะไรอย่างนี้พรพรรณเซตให้กับทัดดาวและทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ค่ะถ้าใครจะสามารถหาทางผ่านบล็อกนี้ไปได้ก็ต้องเป็นเธอคนนี้ล่ะค่ะหมายถึงทัดดาวนะครับเธอใช้ความเร็วที่เพิ่มเข้ามาและเธอก็ตามพรพรรณไปซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญมากถ้าคุณเป็นตัวบล็อกกลางคุณต้องไปในที่ที่มือเซตคุณพาไปที่ผู้บรรยายผู้หญิงเขาพูดตรงนี้ครับเพราะเขากำลังจะสื่อถึงว่าทัดดาวแล้วก็พรพรรณเนี่ยเข้าใจแผนการเล่นซึ่งกันและกันได้อย่างดีเยี่ยมและในจังหวะที่พรพรรณเซตให้อะครับทางทัดดาวเนี่ยก็เคลื่อนที่ตามเพื่อหาจังหวะตบทำแต้มได้อย่างลงตัวซึ่งตรงนี้ครับถือเป็นกุญแจสำคัญของเกมนี้ครับ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่เกม defense หรือเกมตั้งรับอะครับมีความยอดเยี่ยมทั้งสองฝั่งทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าโยชิโนะตั้งรับได้อย่างยอดเยี่ยมส่งให้อิชิกาวะตบ แต่ก็ติดบล็อกไปและไทยก็กลับมานำอีกครั้งทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาชมในส่วนที่เรื่องของการตั้งรับอะครับว่าคุณจะรู้สึกได้เลยว่า เพราะพวกเขาเล่นในสไตล์ที่คล้ายกันผู้เล่นเกมรับจึงรู้ตำแหน่งที่ต้องยืนอย่างแม่นยำมันคือการตั้งรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งติดต่อกัน และผู้เล่นเกมรับแทบจะดูเหมือนไม่ได้ขยับตัวเลยซะด้วยซ้ำ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่แอดชอบมากๆครับเป็นลูกตบที่คมมากๆของศศิภาพรนะครับในระหว่างที่เกมกำลังดำเนินการต่อไปนะครับทางผู้บรรยายก็เลยบอกว่าใครก็ได้ช่วยเห็นใจบล็อกกลางหน่อยเถอะอันนี้ผู้บรรยายผู้ชายกำลังเห็นใจตัวบล็อกกลางของทีมญี่ปุ่นนะครับที่ต้องรับมือกับความเร็วแล้วก็ความหลากหลายของทีมไทยอย่างหนักเลยในเกมนี้ แล้วในขณะนั้นนะครับศศิภาพรก็ตบลูกลงไปเขาก็เลยบอกว่าโอ้ศศิภาพรตบลูกเฉือนมุมลงอย่างรวดเร็วลูกพุ่งหนีบล็อกแล้วก็ผู้เล่นน่ะรับไม่ได้เลย ในส่วนของทางผู้บรรยายผู้หญิงครับเขาก็เลยมาเสริมลูกหลอกล่อของทางพรพันธ์ครับว่าพรพันธ์น่ะแค่โชว์ให้เห็นว่าเธอสามารถควบคุมไอริได้ดั่งใจไม่มีทางที่ไอริจะขยับออกไปบล็อกลูกนั้นได้ทันหรอก ทางผู้บรรยายใช้คำว่า on a string นะครับก็คือเขาใช้สำนวนนี้เพื่อเปรียบเทียบว่าพรพันธ์น่ะสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ได้เหมือนกับการชักหุ่นเชิดครับ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่เด็ดมากครับเขาไม่ได้มองแค่ว่าลูกเซตของพรพันธ์น่ะมันดีนะแต่เขามองถึงการหลอกคู่ต่อสู้ว่าเธอจะไปทางไหนซึ่งในจังหวะนี้คือการหลอกให้ตัวบล็อกอย่างไอริอะไปผิดทางจนเธอเปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีมทำแต้มไปครับ ลูกต่อมาครับจังหวะนี้คือการทำงานร่วมกันที่ลงตัวของทั้งสองคนครับบอลบีจากพรพันธ์ถือเป็นการเข้าทำที่คาดเดาได้ยากอยู่แล้วแต่พอมารวมกับการกระโดดขึ้นตบของพิมพิชยาแล้วเนี่ยยิ่งทำให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทันครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าพรพันธ์น่ะเล่นบอลบีหลังพิมพิชยากระโดดขึ้นไปตบอีกครั้งทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาบอกตรงนี้ครับว่าโอ้เป็นบอลที่สมบูรณ์แบบอีกแล้วพรพันธ์มีตัวเลือกมากมายจากลูกแบบนี้และนี่ก็เป็นลูกจากแดนหลังที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก แต่มันก็ได้ผลดีมากตอนที่คู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ไม่คาดคิด ลูกต่อมาครับลูกนี้ทางผู้บรรยายทั้งสองคนเขากำลังชมไหวพริบของทางชัชชุออนนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายในขณะที่เขากำลังอธิบายครับว่ามายูอิชิกาวะเนี่ยเป็นคนเสิร์ฟการรับบอลของทั้งสองฝั่งเนี่ยยอดเยี่ยมมาก บอลติดบล็อกของโยชิโน่ แต่ชัชชุออนก็ยังสามารถตบให้บอลพุ่งข้ามบล็อก และก็ลงที่เส้นหลังได้อย่างแม่นยำได้ นี่เป็นการโต้กลับที่ยอดเยี่ยมมาก ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า และอีกครั้งค่ะ ชัชชุออน เธอทำได้ยังไงกันนะ ที่ใส่ทั้งไหวพริบและก็ความแม่นยำลงไปในทุกๆการตีบอลของเธอ ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกทำแต้มของชัชชุออนอีกแล้วนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า โอ้ ตอนนี้เป็นตาของชัชชุออนแล้วล่ะ เธอเงียบมาพักใหญ่ แต่ลูกเนี้ยไม่เงียบเลยนะ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ใช่แล้วค่ะ ชัชชุออนน่ะ เพิ่งมีแค่สามแต้มตลอดทั้งเกม ฉันรู้สึกว่าทีมไทยต้องใช้เธอให้มากขึ้น และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมค่ะ ของการที่ทีมไทยทำได้ พวกเขาตั้งใจเซตบอลเพื่อดึงบล็อกของญี่ปุ่นให้ขยับเปิดช่องว่างเพื่อขยับบล็อกของคู่แข่ง แล้วก็ทำแต้มนี้ลงไปได้ ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากพิมพิชยานะครับ ผู้บรรยายผู้ชายเขาบอกว่าพรพรรณน่ะจะทำอะไรได้บ้างในตอนเนี้ย และนี่แหละครับคือสิ่งที่เธอทำได้ เธอเซตให้กับพิมพิชยา และทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าเป็นการปิดเกมที่สวยงามมากๆจากพิมพิชยา ดูเหมือนเธอไม่จำเป็นต้องเหวี่ยงแขนจนสุดซะด้วยซ้ำ แค่ใช้ข้อมือตบเท่านั้นแหละ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่แรลลี่นานพอสมควร เพราะว่าไทยเราอ่ะบุกประมาณสี่รอบแล้ว แต่ว่าทางญี่ปุ่นก็บล็อกก็โต้กลับได้เสมอ จนผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าแรลลี่ที่ยาวนานนี่มันเหนื่อยสุดๆไปเลย แต่ลูกบอลน่ะกลับหล่นลงเป็นแต้มของไทย ต้องคว้าโอกาสไว้เมื่อมันมา ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า นี่มันคุณล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย คุณไม่ค่อยเห็นบอลหล่นลงมาในฝั่งญี่ปุ่นหรอก ยิ่งกว่านั้นก็คือการใช้สองมือผลักบอล อันนี้หมายถึงทางนุกนิกเขาใช้สองมือเซตบอลไปนะครับ ฉันหวังว่าลูกเซตนั้นน่ะตั้งใจจะส่งไปยังตัวบล็อกกลางเล่นแน่นอน แต่ฉันเดาว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่บอลจะหล่นลงไปได้ ก็คือการที่พวกเขาคาดหวังว่ามันจะถูกโจมตีในจังหวะนั้น ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากชัชชุออนครับ แต่ว่าผู้บรรยายเขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะครับ ผู้บรรยายเขาโฟกัสที่เสียงเชียร์ของแฟนๆ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าเป็นการเสิร์ฟที่ดี แต่ก็เป็นการตบกลับที่ยอดเยี่ยมจากชัชชุออน ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดถึงเรื่องเสียงเชียร์ว่า ฉันรักที่เสียงเชียร์จากแฟนๆไม่เคยเงียบไปเลย ไม่สำคัญว่าไทยจะตามอยู่สองเซต พวกเขาอาจจะตามอยู่ยี่สิบสี่ต่อศูนย์ก็ได้ แต่แฟนๆก็ยังคงยืนขึ้นเชียร์อย่างเต็มที่จังหวะนี้คือสิ่งที่แอดมองว่าทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยอะครับแตกต่างจากทีมอื่นๆเลยสำหรับคนไทยเราเองอะครับเราอาจจะชินกับการเห็นภาพแบบนี้ แต่สำหรับผู้บรรยายชาวต่างชาติแล้วเนี่ยการที่แฟนๆยังคงส่งเสียงเชียร์แบบไม่ยอมแพ้ทั้งๆที่ทีมตามอยู่เยอะขนาดนี้ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและประทับใจมากครับและนี่คือเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่ทำไมทีมไทยถึงได้เปรียบเวลาเล่นในบ้านตัวเองครับ ลูกต่อมาครับก็เป็นจังหวะที่แอดชอบสุดๆเลยครับ อันนี้เป็น Monster Block จากทางทัดดาวนะครับ ทางผู้บรรยายก็เลยบอกว่ามายูอิชิกาวะเนี่ยจะตบอีกครั้ง อันนี้ก็คือเขาทางญี่ปุ่นเขาพยายามตบก็พยายามบุกเรามาประมาณสี่รอบได้แล้ว แต่ในจังหวะที่มายูอ่ะกำลังจะตบอีกครั้งอ่ะก็ติดบล็อกทัดดาว ผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าติดบล็อกทัดดาว และเธอก็สะบัดตัวด้วยความสะใจ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านี่คือ Monster Block ของทีมไทย เป็นการสร้างแรงกดดันที่ยอดเยี่ยม และจังหวะปิดเกมของทัดดาวก็สุดยอดไปเลยค่ะ ดูสิคะ ทั้งร่างกายและแขนทั้งหมดของเธอ คอของเธอก้มลง หัวของเธอก้มลง ไหล่ของเธอยกขึ้นเพื่อกดดัน และก็กดลูกบอลลงตรงกลางสนามไปเลย ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ทางมายูครับเขากำลังมีปัญหาการตีผ่านบล็อกของทางทัดดาวนะครับและในจังหวะนั้นเองที่ทางญี่ปุ่นกำลังจะเปลี่ยนไปทางให้ชิมามุระนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยพูดบอกว่าโอ้ชัชชูออนจัดการกับชิมามุระได้อย่างยอดเยี่ยมและตอนนี้ไทยนำอยู่สามแต้มครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าเป็นการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมของชัชชูออนเธอไม่ได้ขยับไปไหนเลยเธอยืนอยู่ในโซนนั้นตลอดเวลาชิมามุระคอยวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่หน้าบล็อกมาตลอดทั้งเกมแล้วและชัชชูออนก็ยังจับจังหวะเธอได้อีกและก็บล็อกไปได้อย่างสวยงาม ลูกต่อมาครับเป็นลูกตบจากชัชชูออนนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่านี่เป็นการตบที่ยอดเยี่ยมจากชัชชูออนนี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของเธอเลยล่ะทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าการตบที่เหมือนจะเป็น super lion บล็อกก็ยืนตำแหน่งได้ดีนะแต่ชัชชูออนไหวพริบดีกว่าในการอ่านเกมนี้และก็ตบไปในพื้นที่ว่างที่ไม่มีคนยืนอยู่ได้อย่างแม่นยำครับลูกนี้ครับทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาใช้คำว่า super lion ที่แปลว่าสิงโตนะครับแต่ทีเนี้ยเขาใช้ในการเปรียบเทียบว่าความแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันในการตบของชัชชูออนนะครับเป็นแบบ super lion เลย ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากทัดดาวอีกแล้วนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาชมการรับลูกนี้ก่อนจากชัชชุออนครับว่ารับบอลแรกได้ยอดเยี่ยมมากเขาก็เลยบอกว่าชัชชุออนรับบอลแรกได้ยอดเยี่ยมมากๆและลูกนี้ก็เป็นลูกที่ดุดันมากสำหรับทัดดาว ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาพูดตรงนี้ต่อครับว่าดูความเร็วของลูกเซตนี้สิ ทัดดาวเปิดตัวแล้วก็ลอยตัวอยู่ในอากาศทันทีที่มือเซตสัมผัสบอลและมันใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีระหว่างตอนที่บอลออกจากมือเซตกับตอนที่เธอตีบอลมันลงไปสมบูรณ์แบบแล้วก็สุดยอดไปเลยค่ะ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่แอดชอบมากๆครับเป็นลูกไหลหลังจากทางไก่วิมลรัตน์นะครับที่ตบลูกนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับทางผู้บรรยายผู้ชายบอกว่าเป็นการเล่นลูกไหลหลังจากวิมลรัตน์ธนพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านั่นเป็นการตบที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับเป็นแผ่นเสียงตกร่องที่เอาแต่พูดแต่ว่าเกมรับยอดเยี่ยมเกมรับยอดเยี่ยมแต่ลูกตบเนี้ยมันผ่านทุกผู้เล่นแนวหน้าแล้วก็แนวหลังไปได้หมดทุกคนเลย ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกบอลสองจากทางณัฐนิชานะครับผู้บรรยายก็เลยบอกว่า fantastic ณัฐนิชาก็คือสุดยอดไปเลยณัฐนิชา ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า นี่เป็นจังหวะที่ชาญฉลาดมากที่เล่นลูกนี้ ดูสิคะ ตัวบล็อกฝั่งตรงข้ามทุกคนยังยืนไม่เต็มเท้ากันเลย ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเล่นลูกแบบนี้ไปได้ ลูกต่อมาครับเป็นลูกที่ไทยโจมตีด้วยบอลเร็วอีกแล้วนะครับเพราะว่าสังเกตว่าหลังๆมาเนี่ยบอลเร็วเราทำแต้มได้ดีครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าอัจฉราพรเนี่ยรับบอลแรกได้ยอดเยี่ยมและทัดดาวก็ตบจากตรงกลางอย่างรุนแรงลงไปทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่ที่ทีมไทยส่งบอลเข้าตรงกลางได้ดีนั่นหมายความว่าความเร็วที่เข้ามามันจะเยอะมากๆแม้แต่กับทีมอย่างญี่ปุ่นเองที่ซ้อมมาเจอกับความเร็วแบบนี้ทุกวันปฏิกิริยาของมนุษย์คุณก็ยังเร็วไม่พอหรอกที่จะป้องกันลูกแบบนี้ของทีมไทยไปได้ ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกที่ทางธนัชชาเนี่ยทำแต้มไปนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่ายอดเยี่ยมมากธนัชชาตบจากด้านข้างทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าเป็นการตบที่รวดเร็วของธนัชชาดูจังหวะการปิดเกมสิคะเธอไม่ได้เหวี่ยงแขนจนสุดตัวซะด้วยซ้ำและดูสิคะโอ้เธอยังเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆได้ด้วยฉันรักเลย ลูกต่อมาครับก็เป็นลูกที่เหมาะกับการปิดการแปลและเป็นลูกสุดท้ายในการแปลของวันนี้ครับลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากทางทัดดาวด้วยบอลเร็วอีกแล้วนะครับครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าสองทีมนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของประโยคที่ว่าเกมรุกขายตั๋วเข้าชมแต่เกมรับคว้าชัยชนะค่ะทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าใช่ครับพูดถึงเกมรุกแล้วเนี่ยทัดดาวกำลังสร้างชื่อให้กับตัวเองครับ พวกเขาจ่ายบอลเร็วให้เธอทำแต้มและเธอก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้เธอทำไปแล้วสี่แต้มรวมถึงกับบล็อกอีกสองแต้มด้วย ทีนี้แอดจะมาเสริมเกร็ดความรู้สำนวนนิดๆหน่อยๆจากประโยคนี้ครับทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาใช้คำว่า offense sells tickets defense wins the games นะครับ วลีนี้เป็นสำนวนที่ใช้บ่อยในวงการกีฬาครับ offense sells tickets แปลไทยก็คือเกมรุกขายตั๋วแปลว่าเกมรุกที่ดุดันสวยงามน่าตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ดึงดูดแฟนๆกีฬาให้เข้ามาชมการแข่งขันเพราะเป็นลูกเล่นที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็หวือหวาทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะจ่ายเงินเพื่อเข้ามาดูส่วน defense wins games ก็คือเกมรับคว้าชัย อันนี้หมายถึงว่าแม้เกมรุกจะน่าสนใจแต่ชัยชนะที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเกมรับที่แข็งแกร่ง เพราะการป้องกันที่ดีจะหยุดคู่ต่อสู้ไม่ให้ทำแต้มได้และตรงนี้จะสร้างโอกาสให้กับทีมของตัวเองกลับมาทำคะแนนได้ในที่สุด และนี่คือทั้งหมดที่แอดนำมาฝากทุกคนในคลิปนี้ครับ จากคำบรรยายของผู้บรรยายชาวต่างชาติ เราได้เห็นว่าในสายตาของพวกเขาเนี่ยทีมไทยไม่ได้เป็นแค่นักกีฬานะครับ แต่เป็นทีมที่เต็มไปด้วยหัวใจนักสู้ มีความฉลาดในการเล่น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรอยยิ้ม และก็สปิริตที่ไม่ยอมแพ้ครับ แม้ผลการแข่งขันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังจนไม่ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่การที่ทีมไทยสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีม จาก สามสิบสอง ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันได้ นี่ก็ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจมากๆครับ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเธอก็คือการคว้าหัวใจของแฟนๆ ทั้งชาวไทยและก็ทั่วโลกไปครองอย่างแท้จริงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ